กราบสวัสดีพี่น้องป้องไปทุกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังฮักพาบวกพารวยนะครับผมวันนี้จะพาไปบวกเกมหมาป่านะพี่นะเกมนี้อยู่ค่าย พี จี นะครับผมอ่า เกมนี้สไตล์มันจะคล้ายๆเกมต้นไม้ของพ่อนะเออจะเก็บตัวคูณนะแล้วก็มาเพิ่มกับ มาคูณกับตัว bet ที่เรา bet เข้าไปนะครับผมอ่าเกมนี้จะคล้ายๆเกมต้นไม้นะเกมต้นไม้นะเออเกมนี้แนะนำให้เล่น bet สูงๆนะเวลาได้คูณมาเยอะๆแล้วมันจะมาคูณกับ bet ที่เรา bet ไปนะมันจะได้เยอะนะบอกก่อนนะอ่าไม่พูดมากทำเพลงนะก่อนไปรับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้สักหน่อยนะพี่น่าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาซื้อให้ดูเลยนะบางมีทุนมาแค่ หนึ่งพัน บาทนะเดี๋ยวมันซื้อให้ดูเลย bet ห้าบาทก่อนเลยนะอ่ามาไม่พูดมากทำเพลงนะซื้อเลยสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะเออ ป่ะ ลุยรักกันเนาะเออหมาป่านะจ๊ะเกมนี้อยู่ค่าย พี จี นะเป็นเกมใหม่นะแต่เกือบจะเก่าแล้วแหละเออ free spin สี่ตัวนะคนดูนะ free spin สี่ตัวนะ มามาลุ้นดูกันว่าจะให้เท่าไหร่จะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคนดู อ่ะได้สีทองมาแล้วหนึ่งนะได้สีทองมาแล้วหนึ่งนะ เกมนี้ต้องไหลนะเกมนี้ต้องไหลนะคนดู อ่ะสไตล์จะคล้ายๆกับเกมต้นไม้นะคนดูนะเออ ไม่ยากเลยคล้ายๆเกมต้นไม้คล้ายๆเกมเกมแรกกุนนะคนดู อ่าต้องไหลแล้วคนดูนะเราจะเพิ่ม free spin ไปเรื่อยๆนะถ้ามันมันจะให้มันประมาณสามหมุนนะคนดูถ้ามันไม่เข้าก็คือมันจะลดไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันเข้าก็คือมันจะเพิ่มมาให้นะ โอเคได้สีฟ้ามาอีกหนึ่งนะคนดู โอเคคูณต่อไปคูณเรื่อยๆไปเลย ไหลไปยาวเลยบางชอบนะแบบนี้นะเออไม่ต้องลุ้นดีนะนั่งลุ้นแบบนี้เลยคูณจะลงไหมนะ เออเนี่ยเพิ่มมาให้อีกหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมถ้ามันเข้าปุ๊บมันจะเพิ่มมาให้เลยสามหมุนนะ ถ้ามันไม่เข้าปุ๊บสามหมุนก็คือจบเลยนะคนดู อ่ะหมุนสุดท้ายเข้าไหมขอหน่อยเถอะโอ้ยยังเข้านะคนดูนะเออ นึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะเสี่ยวสันหลังวาบเลยนะ โอเคเพิ่มไปเพิ่มไป เพิ่มไป สวยงามสามสิบแปดแล้วยังไงต่อเพิ่มด้วยสีฟ้านะคุณดูเออ โอ้โหเรียบร้อยฮะเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบแปดคูณห้า เจ็ดร้อยเก้าสิบนะโอเค โอเคนะซื้อไปถือว่ากำไรนะถือว่ากำไรนะซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคนดูได้มาเจ็ดร้อยเก้าสิบนะถือว่าไม่เกลือนะปะไปกันต่อที่เบสสิบบาทเลยแล้วกันนะคนดูนะ อ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคนดูเบสสิบบาทนะจัดไป มันต้องไหลเท่านั้นนะคนดูนะเกมนี้มันต้องไหลนะไหลแล้วเพิ่มคูณไปเรื่อยๆนะคนดู โอเคจัดไป อย่าไปเงียบนะขอร้องอย่าไปเงียบนะหมุนสุดท้ายยังไงขอหน่อยขอหน่อยเออหูยนึกว่าจะไม่ได้แล้วคนดู ไหลต่อไปไหลยาวๆเลย ใครที่ชอบเล่นเบ็ดสูงๆนะคนดูนะบางแนะนำนะบางแนะนำนะเกมแนวแบบนี้นะได้เยอะดีนะถ้าใครที่ชอบเล่นเบ็ดสูงๆนะเออแต่ถ้าเป็นหนึ่งบาทสองบาทเงี้ยบังไม่แนะนำเลยนะมันได้น้อยมากเลยนะคนดูเพราะว่ามันจะเอาคูณที่เราได้กับจะไปเพิ่มกับ bet ที่เรา bet เข้าไปนะ อย่างน้อยขั้นต่ำ bet ห้าบาทขึ้นไปนะเออกำลังดีนะคนดูกำลังดีนะถ้า bet หนึ่งบาทสองบาทสามบาทเงี้ยมันไม่โอเคเท่าไหร่นะ bet สี่บาทก็พอได้อยู่นะ เนี่ยมันจะเพิ่มมาให้เราเรื่อยๆนะคนดูเนี่ยมันจะเพิ่ม free spin มาให้เราตรงนี้นั่นเนี่ยนั่นนะดูจากตรงนี้นะหัวหมาป่าสามหัวนะ โอเคได้แค่สีแดงนะยังดีที่ได้สีแดงมาลูกหนึ่งนะ ต้องได้สีแดงสักลูกหนึ่งสีฟ้าสักลูกหนึ่งนะแบบนี้นะกำลังสวยเลยนะคนดู เพราะว่ามันจะเก็บ stack ตรงนี้นะห้า stack นะแล้วก็มันก็จะเพิ่มมาให้ทุกรอบเลยที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย เออ ว้าวหมุนสุดท้ายไหลไหมโอ้โหไม่ไหลนะฮะไม่เป็นไรถือว่ากำไรอยู่นะขึ้นหนึ่งร้อยอยู่คูณหนึ่งร้อยอยู่เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูณสิบนะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบนะโอเคใจไม่น่าเกลียดนะเกมนี้ใจไม่น่าเกลียดนะ ได้อยู่นะคนดู ไปไปต่อที่เบสยี่สิบเลยแล้วกันถึงไหม ถึงไหมพันห้าไม้นี่พันห้านะมา เนี่ยสไตล์มันจะคล้ายๆกันเลยนะคนดูจะคล้ายๆเกมต้นไม้เลยแล้วก็จะคล้ายๆเกมนินจาแรคคูนนะคนดูเออ ใครที่เคยเล่นนะเออจะรู้ดีนะว่ามันจะจ่ายตัวคูณแบบไหนนะ อ่าได้สีฟ้ามาลูกหนึ่งแล้วนะ อ่าถ้าสีฟ้าลูกหนึ่งสีแดงลูกหนึ่งนะกำลังดีเลยนะคนดู อ่าได้สีแดงมาอีกลูกหนึ่งแล้วสวยต้องแบบนี้ เออมันต้องแบบนี้ สวยงาม เพิ่มไปเพิ่มคูณไป เพิ่มไปเออ โอเค เนี่ยสังเกตตรงนี้นะคนดูนะมันจะเพิ่มมาให้ทุกรอบเลยเวลาที่เรา เวลาที่ตัวคูณลงให้เรานะคนดูมันจะเพิ่มมาให้เรื่อยๆเลยนะจนกว่ามันจะหมุนจนกว่ามันจะไม่เข้าอ่ะแล้วมันก็จะไม่จ่ายแล้วก็จบเกมอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย ดูจากตรงนี้สังเกตจากตรงนี้นะ อ่าหมุนสุดท้ายยังไงเข้าไหมโอเคยังเข้าอยู่ โอเคคูณร้อยแล้วยังไงต่อ คูณร้อยแล้วคูณร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วนะคนดู ขออีกหน่อยได้ไหมขออีกหน่อยได้ไหมขออีกหน่อยได้ไหม โอเค <laughs> เรียบร้อย เออถือว่าขึ้นคูณร้อยอยู่นะโอ้ยรอบนี้สองร้อยนะคนดู รอบนี้สี่พันห้าร้อยยี่สิบนะเนี่ยมันต้องเบสสูงๆนะคนดูอย่างที่บังบอกเลยนะเล่นเบสต่ำๆนะมันจะจ่ายน้อยมากเลยเพราะว่าตัวคูณที่ได้กับมันจะมาคูณกับเบสที่เราเบสเข้าไปนะเออ ถ้าเบสต่ำๆเงี้ยเบสหนึ่งบาทสองบาทสามบาทเนี่ยบังไม่แนะนำเลยนะเพราะว่ามันจ่ายน้อยมากเลยนะบังแนะนำให้ไปเล่นพวกสาวถ้ำอะไรอย่างงี้ดีกว่าจ่ายดีกว่าเยอะเลยนะเออแต่ถ้าเบสต่ำๆนะถ้าเบสสูงๆนะบังแนะนำเลยเกมแนวนี้โอเคเลยใครที่มีทุนมีอะไรเงี้ยเกมแนวนี้โอเคเลยนะฮะอ่ะโอเคนะสำหรับเกมนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคนดูนะใครที่อยากเล่นอยากลองก็ ลองหน่อยนะแบบทุนร้อยสองร้อยเงี้ยลองดูอ่ะ หยวนๆไปก่อนลองดูนะเออแต่อย่าไปบ้าพลังเหมือนบังนะเออบังมีได้มีเสียเหมือนกันนะบางทีก็มีได้ก็เก็บไว้บ้างบางทีมีเสียก็หัวร้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าไปหัวเสียแบบบังนะอ่ะโอเคนะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์อะไรให้บังหน่อยนะจ๊ะบังจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีนะครับ